พระธาตุนาดูนศูนย์รวมจิตใจน้ำดูนใสศักดิ์สิทธิ์วิจิตรสวนวลัยลุกเวศเขตปางกู่สันตรัตน์คู่เมืองลือเรื่องอารยธรรมจำปาสี ยิ่งใหญ่มโหฬาร แปดถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญเที่ยวงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนณบริเวณพุทธมณฑลอีสานอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามบูชาพระบรมสารีริกธาตุตักบาตรทำบุญเพิ่มพูนบารมีมหรสพชมฟรีเที่ยวฟรีตลอดงานตื่นตาตื่นใจกับพิธีเปิดสุดยิ่งใหญ่ชมขบวนแห่ประเพณี สิบสอง เดือนเวียนเทียนวันมาฆบูชาชมการแสดงแสงสีเสียงเลือกซื้อสินค้าราคาถูกลุ้นโชคลุ้นรางวัลใหญ่มากมายกลางวันร่วมกิจกรรมทางศาสนาและสนุกกับหมอลำแคนปะทะหมอลำซิ่งกลางคืนชมคอนเสิร์ตวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำวงใหญ่ แปด กุมภาพันธ์พบกับคอนเสิร์ตหมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่หมอลำคณะอีสานนครศิลป์
เมื่อสันวันดีสมสุขสีเป็นที่ตั้งเมียรัตนาใจยังลำเงียงแฟงเป่าเมียเนา บ่ว่าแม่ธรณีตนผู้เป็นสีทุกที่ทิศทาง
เก้า กุมภาพันธ์พบกับคอนเสิร์ตบ่าวเสียงสุดสแนนมนแคนกันคูน
เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเขา จื้อเอา
ปะทะหมอลำอัจฉริยะเฉลิมพลมาลาคำ
เห็นใจคนมีเมีย เมียปัญหาทุกวัน จะแบ่งปัน เวลาไปหาสามใบเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใด
สิบ กุมภาพันธ์พบกับคอนเสิร์ตศิลปินขวัญใจมหาชนระเบียบวาทศิลป์
เป็นหมอลำจากเมืองคอน
สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พบกับคอนเสิร์ตนักร้องตามฝันคนบ้านไกลไผ่พงศธร
เอาที่เธอสบายใจ ถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง พี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดคาดคั้งเพื่อมีความ
ปะทะเวียงนฤมล
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลาย
สิบสอง กุมภาพันธ์ชมแสงสีเสียงเวียนเทียนวันมาฆบูชา สิบสาม กุมภาพันธ์พบกับหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย
พศจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปี
แต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้าถึงพอสอบเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาหมุนไปตามกาลเวลานำ
สิบสี่ กุมภาพันธ์ พบกับหมอลำคณะศิลปินภูไทย วีรพงษ์วงศิลป์
ขอบคุณแฟนแฟนที่ยังหนักแน่นถึงแฟนเรื่อยมายังมีเมตตาศรัทธาหมอลำผู้ไทยหลายปีที่คอยเกื้อหนุนให้ความอบอุ่นขอบคุณทุกแรงใจ
สิบห้า กุมภาพันธ์ พบกับคอนเสิร์ตลำไยไหทองคำ
บ่ยอมสิเป็นแย่ไอแน่มาเกอแน่เลยอย่าเบิ่งบาดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอเอแย่ไอแน่มาเกอแน่เลย
ปะทะไหมไทยหัวใจศิลป์
เกิดเสียเกิดเสียกินโบตกมาเกิดเสียเกิดหายเกิดหายกินโบตกมาเกิดหายหลอกคอจะมามือดัง
และ สิบหก กุมภาพันธ์ พบกับหมอลำหมายเลขหนึ่งของเมืองไทย ประถมบันเทิงศิลป์
ผมบันเทิงศิลป์ ศิลปินขอนแก่น มาเลยเด้อแฟน เอาหมอแคนหมอลำ โชว์วัฒนธรรม คน
อย่าลืมอย่าพลาด ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เที่ยวงานนมัสการพระธาตุนาดูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พุทธมณฑลอีสาน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม เที่ยวนาดูน อิ่มบุญอิ่มใจ เที่ยวฟรี ชมฟรีตลอดงาน